คือผมไม่ อุ้ยอืมมาไงวะ อืมใช่จะรู้สองตัวว่ะทุกคน อืม อืม มาดิ เอาวะเครื่องติดแล้ว และแล้วในสุดเราก็ได้อยู่ฝั่งน้ำเงินสักทีนะครับผม <laughs> โหไม่คิดเลยว่าจะมาถูกชะตากับปืนกระบอกนี้นะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมอยู่ Happy PB ครั้งหนึ่งนะฮะนี่ฮะวันนี้เรายังอยู่กันกับสไน BORA สิบสองโกนะครับผมจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ point blank นะฮะเฮ้ยผมลืมครับท่านผู้ชมนี่ฮะคลิปที่แล้วลืมเปิด status ปืนนี้ให้ดูนะครับความแรงอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดเลยนะครับก็คือแรงเท่า อ่า เอ็ม สองร้อยเลยนะครับผม เอ็ม สองร้อยธรรมดานะแต่ว่าตัวปืนนี้สีทองกระสุนจะสิบห้านัดนะครับเดี๋ยวนี้เรามาลุยกันต่อกับปืนกระบอกนี้ครับ อี พี สองครับผมไปฮะ เอ้ยเฮ้ยคลิปที่แล้วผมผมเอ้ยคลิปที่แล้วเราก็เล่นขวานนี่มาผมลืมคลิกขวาให้ดูนะครับ นี่เอ้ยนี่ครับทุกคนเดี๋ยวนี้ขวานพอคลิกขวาแล้วมันจะยังเป็นขวานอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ฮะ เธอถ้าเป็นเมื่อก่อนอะเราปาไปแล้วปุ๊บมันจะกลายเป็นมีดธรรมดาใช่ไหมครับเนี่ยฮะ เป็นขวานอยู่เหมือนเดิมนะผมเฮ้ยทุกคนตอนนี้เหมือนในคลังแสงจะมีมีดทองขายด้วยนะครับ เหมือนจะไม่กี่แคทสามสิบวันนะ เฮ้ย เล่นอยู่ฝั่งน้ำเงินต้องต้อง save อือหือ โหแบบเซียวเวียทุกคน ปืนมันเบามากนะครับอุ้ย เกือบตาย คือปืนหนักเบามากอะผมโคตรชอบแบบยิงนะครับเล่นปืนเนี้ย อุ้ย โอ้โหไม่โผล่ เฮ้ย หายไปไหนวะ เฮ้ยอยู่ขวานี้ปะ โอ้โหว่าแล้ว เนี่ยคือแบบ มันมันต้องเป็นสไนกระบอกเนี้ยเท่านั้นนะครับแบบ มันแบบ มันใช่เลยอะครับ <laughs> ไวไวเกิน <laughs> เฮ้ยวันนี้อยู่ฝั่งน้ำเงินว่ะคราวที่แล้ว แต่ผมมองว่านะครับ คือมันต้องคนเต็มห้องอะถึงจะแบบเดือดๆเหมือนเกมที่แล้วนะคือเกมที่แล้วคลิปที่แล้วเราเล่นฝั่งบุกนะครับโคตรมันอะ ไม่คิดว่าจะยิงไปถึงสามสิบเจ็ดคิวนะครับ จะใช่แฮปปี้ไหมนะเฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาวะเฮ้ยยิงจนคนทัก <laughs> เอ้ยเรายังใช้ชื่อเดิมอยู่นะครับยังเล่น ไอ ดี เดิมอยู่ จะมีคนจำได้ครับ การหลบใช้เยอะเฮ้ยคนนี้ เอฟ ซี ตัวจริงอ่ะเขาจำได้แม้กระทั่งการหลบของผมเลยนะครับเกิน <laughs> โอ้ขอบคุณมากนะครับผม ติดตามตัวจริงนะคนนี้ อุ้ย นี่ฮะทุกคนดูนะครับ ปุ๊บกระโดดหลบโอ้โห คือโคตรผิวผมบอกเลยปืนเนี้ย มันจะแตกต่างกับบาเลตสิ้นเชิงเลยนะครับกับการ ความผิวของปืนนะผม ผมโคตรชอบแบบยิงอะ <laughs> เอ้ยเพื่อนเรา โอเคเพื่อนสวย เอ้ยเมื่อกี้ผมเล็งไม่มีนะยาวเพื่อนเก็บไปแล้ว เออรอมานานละ <laughs> โอ้โหไม่โดนได้ไงวะ โอ้เจอบาเลตเจอบาเลตถอยก่อนครับ โอ้โหเล่นเป็นฝั่งตั้งรับอะนะครับมันต้องรออะดันเลยละกัน เอ้ยติด อุ้ยโอ้โห อืมอ้าวไม่โดน อืม อืมตามล่าครับตามล่าครับ ตามติดชีวิตครับผม จะไปไหน โอ้โห คือการ ซูมยิงนี้คือแบบ โอ้โห เฮ้ย มัน <laughs> อะไรอะโหดเกิน ผมมาลองปืนเฉยๆครับ <laughs> จริงๆนะครับนี่คือผมมาลองปืนเฉยๆนะ เฮ้ยคนนี้คนนี้ คนนี้จะแลกปืนบาเลตกับเรานะครับเดี๋ยวก่อนขอขอลองเล่นปืนนี้ก่อนนะครับอืมคือผมมีแค่วันเดียวนะครับปืนกระบอกนี้ท่านผู้ชมหลายคนถามจากคลิปที่แล้วเข้ามาเยอะมากใช่ไหมผมเอามาจากไหนใช่ไหมครับมันเคยเปิดขายอยู่นะปืนเนี้ย ซึ่งเดี๋ยวก็น่าจะเอาเอามาลงอีกในเร็วๆนี้นะครับ รอติดตามมันนะฮะ คือผมเคยเล่นแค่ครั้งเดียวนะครับปืนเนี้ย ไอ้สัตว์ตั้งใจหน่อยสนามเออนี่มันสนามรบนะเฮ้ยเราต้องจริงจังนะครับ เราจะมาพูดอะไรสาระไม่ได้นะครับอืมโอ้โห สนามรบเราอยู่ใน โอ้ ยิงไม่โดนอ่ะเอ้ยยิงโดนแต่ไม่ตายอ่ะโอ้ เฮ้ยนี่ครับ มันก็จะติดอยู่นิดนึงนะครับที่ความแรงมันอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะถ้ายิงโดนแขนหรือว่าโดนส่วนขาอย่างเงี้ยอาจจะนัดเดียวไม่ตายเหมือนบาเลตนะครับผมคือมันก็ไม่ไม่น่าตายอยู่แล้ว <laughs> บาเลตเป็นโกงเกิน โอเคครับมันอยู่ทันเอกันมาดีกว่า อาจจะเอ โหไม่ว่าจะซูมตรงไหนก็คือแบบ เหมือนรู้อ่ะ ดูดิ อุ้ย โอ้โหเขาเฮ้ยเพื่อนบังกระสุนให้เราอ่ะทุกคน <laughs> เฮ้ยแต่เมื่อกี้เพื่อนไม่บังให้เราตายนะครับยังชอบเลยขอบคุณมากครับเพื่อน <laughs> เอ้ยนี่จะเป็นคลิปสุดท้ายของปืนนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันจะหมดวันแล้วนะทุกคน เอาวะยิงจนคนทักอะ <laughs> โบลัสสิบสองโกนะครับ ลองหามาลองหามาลองเล่นกันนะทุกคน อย่างชอบเลยครับ เงียบกริบเลยอะ โอ้เล่นไปฝั่งน้ำเงินไม่เจอเลยไม่ไม่ค่อยได้บอกเลยครับ อยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวรอคนแบบเข้ามาจนเต็มห้องนะครับเพราะว่าห้องนี้ก็เจ็ดวินเหมือนเดิมนะ คือผมรู้สึกว่าผมจะเข้ามาห้องเดิมด้วยนะครับแต่ว่า เป็นแบบว่าหลังจากที่จบไปหลายเกมแล้วนะครับ หาห้องสไนดึกๆไม่เจอเลยนะผม โอ้โหมีค้างนิดหน่อยฮะ เฮ้ยผมโคตรชอบเลยอะแบบ รู้สึกเล่นแล้วแบบ กูยิงแม่นกว่าเดิมขึ้นเยอะเลยครับ <laughs> เฮ้ยวิ่งอ้อมแมปอะนะยังหาไม่เจอเลยอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเอบน โอ้โหวินนี้กินเวลาไปเกือบสองนาทีแล้วผมคลิปจะไม่ยาวได้ยังไง <laughs> อุ้ย เอ้าอยู่ไหนวะ ทุกคนครับไม่ใช่อยู่เอบนเหรอเอ้าอุ้ยทันเอสวยเพื่อน ยังยังไม่หมดอีกบีบักตัวท้ายครับ อ๋อ เดินรอบแบบสองรอบนะผมกว่าจะจบวินหนึ่ง อย่างชอบเลย โหแต่เราไม่ได้เริ่มตั้งแต่ไม่ได้เข้ามาตั้งแต่วินแรกนะครับ เฮ้ยตึงไปมาตึงเฉยวะเกมนี้เฮ้ย เฮ้ย ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วทุกคนรู้สึกว่า วินหนึ่งเราแบบไม่ค่อยได้ยิงเลยครับ เกมมันจะดูเอื่อยๆหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าอีกฝั่งไม่บุกเราแล้วอยู่ฝั่งตั้งรับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอมาเอมาครับเอลงครับโอ้โห เอลงแล้วเพื่อน อือสวย เสี่ยวยาวเข้าแล้วอุ้ย โอ้เอ้า เฮ้ย อ๋อมีโอ้โหแอลมังกรด้วยเจโด เฉด เกิน สวยเพื่อน อุ้ยเฮ้ยไปไปมาตึงเฉยว่ะทุกคนเฮ้ย งานนี้ไม่จบง่ายๆเลย เฮ้ยห้าห้าแล้วว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่ได้นะครับอยู่ฝั่งน้ำเงินเราได้เปรียบขนาดนี้ เฮ้ย โอ้โหโอเคเพื่อนดูใช่ไหม เฮ้ยเอมาแก อุ้ย โอ้โหเฮ้ยบอมบอมเอเชโด โอ้ย ผมว่าผมเจอของจริงครับแล้วล่ะทุกคนครับ เฮ้ยยังไงครับวันนี้ เยโด อ้วนผิวแบกอะครับเฮ้ยเกิน เฮ้ยเป็นเล่นไปสุดท้ายแล้วนะครับเราก็ต้องพึ่งทีมนะครับผม <laughs> แม้ว่าจะลั่นขนาดไหนนะฮะ ทีมเวิร์กสำคัญสุดครับทุกคนโอ้โหสองบังสองบังแบกอะครับเกินตัวอ้วนด้วยอะ เอาวะ เฮ้ย ไม่ได้แล้วว่ะทุกคนต้องปิดวินนี้ว่ะ ไม่งั้นมันจะยืดเยื้อนะครับ คือผมไม่ อุ้ยมาไงวะ อืมใช่ไอ้จะรู้สองตัวว่ะทุกคน <laughs> ไม่ได้ละ มันจะตึงเกินไปแล้วครับต้องปิดวินนี้แล้ว ตึงเฉยตึงเฉย นี่ครับโอ้โหตกใจเพื่อน <laughs> นึกนึกว่าเขาโดดลงมานะครับ เราโดนแท่น A บ่อยมากนะครับรอบนี้ผมดู A แล้วไม่ไหวแล้ว แวบๆนะปึ๊บ อืม ปืนนี้สับกับขวานนะครับแม่งโคตรเดอะเบสอะ มาดิ เอาวะเครื่องติดแล้วเว้ย เอ้ยปิดเกมไปเพื่อนปิดเกมไป เอ้ย จบเลยช็อตสวยๆแทนที่จะแบบอีกตัวตัวท้ายปิดสวยๆนะครับ เฮ้ยโอ้โหแม่งมาว่ะทุกคน <laughs>